ค่ะและคุณผู้ชมคะช่วงนี้คุณผู้ชมจะได้รับชมกับสกู๊ปพิเศษค่ะจากทีมข่าว NCTV เคเบิล TV คนราภายหลังนะคะได้เป็นสื่อกลางในการเข้าไปประสานเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะชายชราผู้ยากไร้ซึ่งมีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากเพื่อให้เขาค่ะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไปติดตามกับสกู๊ปพิเศษนี้กันเลยค่ะ
หลังผู้สื่อข่าว NCTV เคเบิลทีวีคนนราได้รับการร้องเรียนจากนางอาริยาวชิรานุวงศ์หรือป้าบัวชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อให้ช่วยเป็นสื่อกลางในการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้มีจิตเป็นกุศลให้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือชายชราที่อาศัยอยู่ในบ้านร้างคนเดียวตามลำพังจึงได้เดินทางไปตรวจสอบพบบ้านร้างไม่มีเลขที่อยู่เยื้องกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์หรือวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสเก่าถนนระแงะมันคาตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสมีสภาพเป็นบ้านร้างชำรุดทรุดโทรมในบ้านมีที่นอนเก่าๆพร้อมจานชามเพียงไม่กี่ใบไม่มีน้ำประปาและไฟฟ้าใช้ก่อนจะทราบภายหลังว่าบ้านร้างแห่งนี้เคยมีคนมาเช่าเพื่อเปิดร้านบริการอู่ซ่อมรถภายหลังถูกไฟฟ้าลัดวงจรโดยไฟได้โหมไหม้ทำให้เข้าโครงบ้านเสียจึงล้มเลิกกิจการและเช่าทิ้งให้เป็นบ้านร้างมานาน และเมื่อ2 ปีก่อนหน้านี้นายแสงพิสัยวัย 79 ปีเข้าไปพักอาศัยในบ้านร้างดังกล่าวโดยที่เจ้าของที่ดินไม่ทราบเพราะอาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสขณะที่นายแสงมีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงปวดร่างกายซีกขวาทั้งหมดทั้งแขนและขาทำให้ไม่สามารถเดินได้เองต้องอาศัย walker สี่ขาในการช่วยประคองการเดิน ซึ่งนายแสงได้เปิดเผยด้วยสีหน้าแววตาเศร้าสลดน้ำตาคลอเบ้าว่าตนเองมีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากโดยไม่มีพี่น้องและญาติญาติช่วยดูแลเพราะขาดการติดต่อไปนานแต่นับว่าโชคดีที่มีเพื่อนบ้านให้ความเมตตาอนุเคราะห์อาหารทำให้มีกินไปวันๆ
ไม่โดนนะ
คุณลุงดูแลตัวเองไม่ได้ยังไงนะ
ก็
อ๋อ
ผมไม่โดนผมง่ายเลย
แถวรามอินทรา แล้วทำไมคุณลุงถึงไม่ตามพี่ชายไปคะ ไม่ไปเพราะอะไรคะ
ไม่ถูก
เออเดี๋ยวนะคะคุณลุงพี่ชายคุณลุง แล้วไปถูกระเบิดที่ยะลาได้ยังไงคะ
ถูกเลย
คะ
ถูกเมื่อก่อนมาอยู่ในป่า
สำหรับประวัตินายแสงพบว่าเดิมมีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดน่านแต่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนานกว่า 30 ปีโดยช่วงแรกๆยึดอาชีพรับจ้างก่อสร้างเพื่อหารายได้จนกระทั่งอายุมากขึ้นไม่สามารถที่จะไปรับจ้างต่างๆจนต้องยึดอาชีพเก็บของเก่าและขวดพลาสติกขายเพื่อประทังชีวิตและเมื่อปลายปี 2555 ที่ผ่านมานายแสงได้ประสบอุบัติเหตุหมดสติล้มทั้งยืนที่บริเวณตลาดสดบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสยิ่งทำให้นายแสงไม่สามารถหารายได้เลี้ยงชีพทำให้ชาวบ้านละแวกดังกล่าวช่วยกันอนุเคราะห์ผลัดกันไปดูแลในการนำอาหารและน้ำดื่มให้นายแสงได้ประทังชีวิตส่วนด้านประวัติการให้ความช่วยเหลือนายแสงพบว่าเมื่อปี 2554 ชาวบ้านได้ประสานสถานสงเคราะห์เด็กจังหวัดนราธิวาสเพื่อให้การช่วยเหลือก่อนที่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2554 นายแสงจะถูกนำตัวส่งไปที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลาแต่เนื่องจากว่านายแสงมีพฤติกรรมอาการทางสมองหลงหลงลืมลืมและมีพฤติกรรมต่อต้านทางศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลาจึงได้ทำเรื่องส่งรักษาต่อที่สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งตำบลทุ่งใสอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยถูกย้ายไปในวันที่ 8 ธันวาคม 2554 นายแสงถูกเข้ารับการดูแลที่สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งได้ประมาณ 4 เดือนจึงขออนุญาตทางสถานสงเคราะห์เพื่อกลับมาเยี่ยมเพื่อนบ้านที่จังหวัดนราธิวาสทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานายแสงก็กลับมาอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจนกระทั่งถึงปัจจุบันและไม่กลับไปที่สถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งอีกเลยพร้อมกันนั้นนายแสงยังได้ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมาอยู่ที่เลขที่ 371/1 ถนนภูผาภักดี ตำบลบางนาค อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสก่อนที่จะยึดอาชีพเก็บขวดพลาสติกขายหารายได้ประทังชีวิตและมาประสบอุบัติเหตุจนไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ดังกล่าวขณะที่ทางด้านนางอาริยาวชิรานุวงศ์หรือป้าบัวในฐานะหนึ่งในเพื่อนบ้านที่คอยให้ความอนุเคราะห์นำอาหารเครื่องดื่มให้นายแสงได้วอนขอให้ผู้ใจบุญให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันหยิบยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือให้เขามีที่พักพิงที่ดีกว่านี้เพราะทุกวันนี้นายแสงต้องทานอาหารในความมืดและการที่เพื่อนบ้านจะช่วยกันหาเทียนไขมาจุดดับความมืดเพื่อให้แสงสว่างในยามค่ำคืนนั้นก็เกรงว่าอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ด้วยเพราะนายแสงไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้จึงกลัวว่าจะเกิดอันตรายดังนั้นจึงอยากให้มีหน่วยงานหรือญาติพี่น้องรับไปอุปการะเพื่อชุบชีวิตที่เหลือของคนแก่ชราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้
เอาตั้งแต่ที่เลยได้ไหม
เอาคร่าวๆก็ได้ค่ะ
เอาคร่าวๆเหรอ
ค่ะ
ก็รู้จักตั้งตัวอยู่นราตั้งแต่ปี22อะนะพศ 2022รู้จักแกตั้งนั่นแหละ
ค่ะ อืมแล้วแกมาอยู่ที่นี่อาศัยอยู่บ้านพักรกร้างนี่ประมาณกี่ปีอะคะ
ประมาณ 2 ปีฝ่า
2 ปีกว่าตอนนั้นที่แกมาอยู่ใหม่ๆนี่
ยังเดินเหินได้หากินได้อะไรได้ ยังไม่เป็นแบบนี้
อืม แล้วเห็นว่าตาหลอมแกประสบอุบัติเหตุด้วยหลังๆก็เลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ใช่ล้มเมื่อปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้ว
ค่ะล้มปีที่แล้ว
ที่ไหนอะคะป้าบัว
ที่ในหน้าตลาดบางนาค
อื หลังจากนั้นแกก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้เนี่ยอยู่ในสภาพนี้แหละ
อืมเห็นแกบอกว่าแกเดินไม่ค่อยได้ต้องใช้ walker เดิน
ใช้ walker ใช่ถูก
หลังจากนั้น แกคือแกทำมาหากินยังไงแล้วแกช่วยเหลือตัวเองอย่างไรคะป้า
ก็คนข้างๆบ้านนะให้กินมั่งให้ตังค์มั่งพวกเราก็ซื้อให้กินมั่งเรามีข้าวก็ฝากให้แกกินอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็นั่งร้านน้ำชาตรงนั้นเขาก็บอกกับเพื่อนบ้านก็ให้กิน
อืม
ให้ข้าวให้อะไรกินก็อยู่ในสภาพที่เห็นนี่แหละ
แสดงว่า3มื้อที่ตาหลอมแกกินข้าวทั้งเช้ากลางวันเย็น
ก็คนข้างๆบ้านรอบบ้านหมดเลยให้
อื
กลับบ้านนี้บ้านใกล้ๆนี่ก็
ม
ตอนเย็น
ค่ะป้าบัวแล้วเสื้อผ้าตาหลอมค่ะ
เสื้อผ้าก็ ชาวบ้านให้แต่ว่าไม่มีใครซักให้แต่น้ำก็แกดึกขยเยกไปอาบตรงนั้นน่ะตรงใกล้ๆนั่นน่ะ
อืม อืมค่ะ
เขาอยากให้ใครก็ได้นะมาดูแลแกสื่อไหนก็ได้
อืม
ไม่ต้องเจาะจงแล้วแต่อุปการะ เขาเห็นสภาพอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไงอ่ะ
อืม อืม เพราะว่าเพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมคะค่ะ
ไม่มีเวลาต้องทำมาค้าขายไงไม่มีเวลาบางทีเย็นค่ำแล้วแกยังไม่กลับอ่ะแกต้องขยเยกขึ้นมาตรงนี้ทุ่มสองทุ่มดูก็ดูสภาพไฟก็ไม่มี
อืม อืม
เดินก็ไม่ค่อยรอด
แกก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้
อยู่อย่างนี้แบบธรรมศาสตร์อยู่อย่างเงี้ย
แต่ว่าเพื่อนบ้านก็คือ
เพื่อนบ้านก็ดูแลเท่าที่ดูแลได้อะนะเขาก็มีภาระของเขาอยู่
อืม อืมอืม สุดท้ายป้าบัวอยากจะแบบให้ป้าบัวฝากไปถึงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็ได้
หน่วยงานไหนก็ได้ที่จะฝากไปบอกนะให้ช่วยมาดูแลแกสักนิดก็ยังดี
ค่ะ อืม เพราะตอนนี้แกไม่มีรายได้มาเลย
ไม่มีรายได้อะไรเลยไม่มีเลย
นอกจากน้ำใจจากเพื่อนบ้าน
นอกจากน้ำใจชาวบ้านข้างบ้านหรือว่าคนที่นั่งกินน้ำชาที่เคยไม่รู้จักแกเขาก็ถามว่าแกกินข้าวหรือยังอะไรหรือยังเขาก็ซื้อข้าวให้ซื้อน้ำให้
อืม อืม
อย่างที่เห็นนี่แหละ
ค่ะ
ก็ได้เขารู้จักพี่ป้าบัว
ป้าเคยติดต่อหน่วยงานใช่ไหมฮะ
พี่ชาคือตัวงานสงเคราะห์ แล้วแกก็ไปสักพักแกก็กลับมานี่แกก็ไม่กลับไปเลยแก
สงเคราะห์ที่บอกว่ายะลานั่นนะคะ
ยะลา มั้ง เขาน่าจะตามมาเอาไปจริงๆตามหลักถ้านะเขาก็ปล่อยเลยลูกนี่พูดตรงๆอ่ะนะ ไม่สนใจหรอกนอกจากลงสื่อเนี่ยคงจะมาอีกแหละคิดว่านะ
อืม ช่วยอยากให้ช่วยๆกันนะป้าเนาะอืม
ช่วยกันหรือว่าพี่น้องคนไหนที่รู้ว่าเป็นญาติแกนะเป็นญาติอะไรเนี่ย
อืม
ให้มาดูแลแกมั่ง เพราะแกมีลูกมีหลานอยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหนป้าก็รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้
อืม
ให้มาดูแกมั่งก็ยังดีพูดถึงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมนั่นแหละ ก็ชาวบ้านแถวๆนี้แหละดูแลกันเอง ลูกหลานแกมีแต่เราไม่รู้อยู่ไหน
อืม
เมื่อก่อนพี่ชายแกอยู่ตรงซอยอะเมืองไทยประกันเนี่ยแกขายบ้านขายช่องหมดแล้วไปอยู่หาดใหญ่แต่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้ป้าก็ไม่รู้ไงเพราะว่าป้า ไม่รู้จักเขานั่นเท่าไหร่อ่ะคนรู้จักนั่นเขาไม่ให้สัมภาษณ์ทีก็ที่โทรไปเมื่อกี้ก็บอกป้าอย่าไปยุ่งทำไมพี่โยไปยุ่งมาเฮ้ย
อ่า
พูดแล้วก็ไม่ดีหรอก
<laughs>
และภายหลังจากการลงพื้นที่ตรวจสอบความเป็นอยู่ของนายแสง ซึ่งพบว่ามีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากจริง ทางด้านทีมข่าว NCTV เคเบิลทีวีคนนรา นำโดยนายอาชิพล พัชรพงษ์พลิน บรรณาธิการฝ่ายข่าว จึงได้ประสานพันร้อยโทดีลกสิริวัลลภ คณะกรรมการสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส ซึ่งอดีตเคยดำรงตำแหน่งในฐานะประชาสงเคราะห์จังหวัดนราธิวาส เพื่อร่วมกันหาทางออกในการช่วยเหลือกระทั่งทางด้านร้อยโทดีลกจึงได้ตัดสินใจประสานติดต่อเข้าพบนายทวีศักดิ์ดาโอพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการช่วยเหลือ ก่อนที่ทางด้านนายทวีศักดิ์จะมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ในความรับผิดชอบลงพื้นที่เข้าตรวจสอบให้ความช่วยเหลือ ซึ่งก็ได้มีการนำตัวนายแสงส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเข้ารับการรักษาอาการไม่สบายแต่ด้วยเพราะนายแสงเป็นผู้ที่ไม่มีญาติและไม่มีเอกสารหลักฐานการแสดงตัวโดยเฉพาะบัตรประชาชน เนื่องจากเขาได้ทำกระเป๋าสตางค์หายไปก่อนหน้านี้ทำให้ทางโรงพยาบาลไม่สามารถให้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ จึงได้นำตัวนายแสงส่งกลับที่บ้านร้างเหมือนเดิม ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้แก่เพื่อนบ้านเพราะอาการนายแสงยังทรงตัว ทางด้านร้อยโทดีลกจึงได้ประสานไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนราธิวาสเพื่อให้การช่วยเหลือในการรับนายแสงเข้าไปอยู่ในความดูแลรับผิดชอบไปก่อน จนกว่านายแสงจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ล่าสุดทางด้านทีมข่าว NCTV เคเบิลทีวีคนนราจึงได้ลงพื้นที่เดินทางไปขอพบนายแสงที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนราธิวาสก่อนจะพบว่าขณะนี้นายแสงมีสภาพร่างกายและสภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้ว ซึ่งได้ร่วมพูดคุยด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ส่วนแนวทางการช่วยเหลือในระดับต่อไปยังคงอยู่ในระหว่างการหารือและติดต่อประสานงาน ว่าจะมีการส่งตัวนายแสงไปพักอาศัยที่มูลนิธิหรือไม่ หรือการประกาศหาญาติพี่น้องเพื่อรับกลับไปดูแลนายแสงเป็นลำดับต่อไป รังสิมันถ่ายภาพ สุนิตา NCTV รายงาน